สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ผมอยู่ที่สวนลำไยนะครับ สวนลำไยนครปฐมชมบึงบัวนะครับก็มีทั้ง สวนลำไยอยู่ด้านหลังนะครับก็เนื้อที่ของสวนลำไยนี้ก็ประมาณสัก สิบกว่าไร่นะครับอันนี้สิบกว่าไร่นะครับก็น่าจะได้ล่าสารใน ช่วง ปีหน้านะครับต้นปีหน้านะครับได้ล่าสารแล้วก็สิ้นปีก็ผลผลิตก็จะได้ออกนะครับสำหรับสวนที่นี่นะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็น นาบัวนะครับก็ประมาณสักสิบไร่นะครับก็มีสองฝั่งนี้แล้วก็ในระหว่างร่องสวนนะครับก็จะมีเป็น พริกนะครับแล้วก็จะมีเป็นมะละกอนะครับซึ่งที่นี่ปลูกเป็นมะละกอพันธุ์แขกนวลนะครับซึ่งลูกจะยาวแล้วก็เอาไว้ตำส้มตำนะครับที่เราเห็น ส่วนใหญ่เลยนะครับตำส้มตำก็จะใช้มะละกอพันธุ์แขกนวลเพราะว่าเขา เวลาทานดิบเนี่ยเนื้อมันจะกรอบนะครับแล้วก็ไปทำสับตำส้มตำได้กำลังพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเป็นที่ต้องการของตลาดแม่ค้าส้มตำเป็นหลักนะครับ แต่ว่ามะละกอเนี่ย การจะมีลูกนะครับลูกยาวลูกกลมหรือไม่มีลูกอะไรเนี่ยมันอยู่ที่ว่า ต้นนั้นเนี่ยออกมาแล้วเป็นอะไรนะครับมีพันธุ์ของเขานะครับมีเพศของเขานะครับมะละกอมีสามเพศด้วยกันนะครับมี ตัวผู้นะครับออกมาเป็นตัวเมียแล้วก็กระเทยนะครับ ตัวผู้ก็ จะมีลักษณะ แบบนี้นะครับพามาดูเลยนะครับให้เห็นกันเลยว่าลักษณะของ พันธุ์ตัวผู้นะครับ อันนี้เขาเรียกตัวผู้นะครับก็คือว่า ผมจะพามาดูนะครับพันธุ์ตัวผู้นะครับ อย่างนี้นะครับก็มีแต่ดอกออกมาเต็มต้นเลยนะครับ ดอกเขาจะออกมาเต็มต้นเลยนะครับแต่ว่ามันไม่เป็นลูกนะครับ ผมก็เลยทดลองนะครับอันนี้นะครับมาดูกันผมเอาไม้ตอกเข้าไปนะครับจากเดิมที่ไม่มีลูกเลยนะครับ นะครับมีแต่ดอกออกมาตั้งแต่แรกเลยแล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยนะครับเป็นดอกแล้วก็ฝ่อไปแล้วก็เหี่ยวไปอย่างนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบตัวผู้นะครับแล้วก็ เพศนะครับอีกเพศหนึ่งนะครับก็ ปกติแล้วมะละกอจะออกลูกยาวนะครับแต่ว่า เนี่ยครับ อย่างเงี้ยออกมาก็จะเป็นลูกป้อมๆนะครับกลมๆอันนี้เขาเรียกว่าตัวเมียนะครับตัวเมียก็จะออกลูกมาเป็นแบบนี้กลมๆผิด ทรงไปนะครับผิดรูปแบบไปนะครับเอ่อตัวเมียลูกรสชาติเป็นยังไงเนื้อเป็นไงเหมือน เหมือนกระเทยนะครับใช้ได้แต่ว่ารูปทรงไม่ได้เท่านั้นเองนะครับไม่เป็นที่ต้องการของตลาดนี่คือตัวเมียนะครับหรือว่าเพศเมียอันนี้เป็นเพศผู้นะครับ ที่ออกมาเนี่ยเพราะผมเอาไม้ตอกนะครับมันมีหลายสูตรด้วยกันนะครับก็เขาบอกเอาไม้ตอกโคนเข้าไปนะครับแล้วก็เหมือนเป็นการหลอกมันว่า กำลังจะตายแล้วนะครับแล้วเขาก็เลย ขบวนการอะไรไม่ทราบนะครับเขาก็เหมือนเป็นการไปแกล้งเขานะครับเขาก็เลยออกลูกมานิดหน่อยเท่านั้นเองไม่ได้ออกมาเยอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพามาดูเอ่อที่เป็น กระเทยนะครับ ซึ่งเป็นต้นพันธุ์ซึ่งถ้าออกมาแล้วก็ต้องเอ่อ รักษาไว้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับคือออกมาแล้วก็เป็นไปตามรูปทรงนะครับ ก็ ลูกยาวนะครับ แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดออกมาก็จอกลูกไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ต้นมาเลยนะครับ ก็มีทุกช่อเหมือนกันนะครับนะครับ ก็ออกลูกตามทรงของเขาอย่างนี้เป็นต้นกระเทยพันธุ์กระเทยซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ แล้วก็ถ้าเอ่อออกมาเป็นพันธุ์อย่างนี้ก็ดูแลเข้าไปนะครับบำรุงเข้าไปได้นะครับ ก็ ให้เขาสามารถอยู่ได้แล้วก็ขายได้นะครับ มีราคานะครับ อันนี้ก็ถ้าได้สักโลสิบบาทก็พอละนะครับสำหรับมะละกอพันธุ์นี้นะครับ เพราะเขาออกลูกดกแล้วก็น้ำหนักเยอะนะครับ แล้วก็เก็บได้นาน โอเค นี่คือพันธุ์แขกนวลนะครับ ผมก็ปลูกเอาไว้ตามร่องสวนนะครับ ซึ่งก็มีปลูกเอาไว้อยู่ตามร่องสวนทั่วๆ